หมอนรองกระดูกคอเสื่อมดีขึ้นได้เร็วถ้ารู้เรื่องนี้ สวัสดีครับกลับมาพบกันกับหมอซันครับคลิปนี้ครับหมอจะแนะนำ หมอนรองกระดูกคอเสื่อม คุณจะดีขึ้นได้อย่างรวดเร็วถ้าคุณรู้เรื่องนี้ครับอ่าเพื่อเป็นการให้คุณพลาดคลิปดีครับเวลาหมอซันมีคลิปดีออกมาแบ่งปันนะครับสำหรับใครที่ช่องของ Facebook คุณสามารถกดติดตามได้ที่ ดรซันนะหรือหมอซันนะครับหรือสำคัญอยู่ในช่องของ YouTube นะคุณสามารถกด subscribe นะครับที่หมอซันหมอฝังเข็มได้และคุณจะไม่พลาดคลิปดีเวลาหมอซันมาแบ่งปันคลิปแรกๆนะครับอ่ะเข้าเรื่องของเราดีกว่าวันนี้ครับหมอจะมาเรื่องของการเกี่ยวกับเรื่องของหมอนรองกระดูกคอเสื่อมครับอ่านะแล้วคุณจะดีขึ้นได้อย่างรวดเร็วถ้าคุณรู้เรื่องนี้ครับก่อนอื่นคุณต้องเข้าใจก่อนว่าครับว่าอาการหมอนรองกระดูกคอเสื่อมมันคืออะไรอ่ะไปเร็วๆเลยแล้วกันนะเพื่อวันนี้ผมจะดูว่าการรักษาเนาะเนี่ยสมมตินี่เป็นกระดูกนะครับนะแล้วคุณมีปัญหาเรื่องของที่บริเวณของ กระดูกนะมีหมอนรองกระดูกแล้วมันเกิดเสื่อม อายุมากขึ้นคุณใช้งานมากขึ้นคุณทำงานมากขึ้นคุณใช้คอมากขึ้นก้มดูโทรศัพท์มากขึ้นคุณขับรถนานขึ้นคุณอะไรเกี่ยวกับคอมากขึ้น นึกภาพป่ะแล้วคุณเกร็งคอบ่อยๆขึ้นถูกไหมครับมันก็จะเป็นเสื่อมตามอายุปกติ เวลาหมอนรองกระดูกคอเสื่อมมันก็จะมีแคลเซียมมาเกาะ ถูกไหมครับมันก็เริ่มไม่แข็งแรงบางคนอาจจะมีเพราะมีหมอนรองกระดูกปลิ้นอย่างนี้ ไปกดทับเจ้าเส้นประสาทที่บริเวณของแขนขาถูกไหมบางคนอาจจะมีภาวะมีแคลเซียมมาเกาะไอ้แคลเซียมมาเกาะนี้ก็ไปกดทับที่บริเวณของเส้นประสาทเช่นเดียวกันเวลาคุณทำงานหนักมาก นี่คือเป็นภาวะเรื่องของหมอนรองกระดูกคอเสื่อมที่คุณอาจจะเกิดขึ้นได้นะอย่างเช่นพี่ตูนบอดี้สแลมถ้าใครเคยดูพี่ตูนจะร้องเพลงแล้วคุณจะแบบมีการเขย่าหัวถูกปะแต่ที่คุณหมอเขาบอกคุณหมอที่ที่ไหนนะผมจะไปได้รามาไหมบอกเขาก็จะมีการปวดที่คอแล้วก็มีการร้าวเป็นลักษณะของหมอนรองกระดูกคอเสื่อมได้ทีนี้ครับถ้าคุณแบบว่ามีการปวดขึ้นมาแล้วคุณต้องงานหายรวดรวดเร็วครับผมบอกเลยครับว่าคุณต้องรู้เรื่องนี้ครับเรื่องแรกที่คุณต้องรู้ก่อนเลยนะนอกจากวันนี้ อธิบายจากใครอธิบายจากคนไข้ของหมอฟันที่มารักษาด้วยการฝังเข็มนี่แหละฮะคือเขาไปดูคลิปของหมอซันครับเกี่ยวเรื่องการกินยาให้ครบให้ถูกให้ถึงเขาจำได้ไหมผมเคยพูดเรื่องของสามขั้นตอนหายปวดกระดูกเส้นอย่างเร่งด่วนจากการกินยานะนะเขาไปดูแล้วเขาก็ไปซื้อยามาปรากฏว่าเขากินยาอาการเขาก็ดีขึ้นครับเพราะฉะนั้นครับหลักการง่ายที่สุดนะเบสิกที่คุณสามารถทำได้ตามที่หมอซันบอกในคอร์ส iCare โฟร์ นั่นก็คือครับ การกินยาครับ โอเคไหมหลักการกินยาผมก็จะพูดแล้วพูดอีกพูดแล้วพูดอีกเพราะมันใช้ได้ทั้งกระดูกคอเสื่อมกระดูกหลังเสื่อมมันได้หมดเลยเพราะหลักการมันเดียวกันหมดนั่นคือให้ครบให้ถูกให้ถึงนะนะใครบางคนอาจจะเคยฟังแล้วแต่ไม่ได้คุณฟังอีกครับคุณจะได้เข้าใจว่ามันพลาดจากอะไรจริงๆแล้วพี่คนนี้ฮะนะพี่ชื่อพี่พี่พี่ทัศน์ละกันพี่ทัศน์เนี่ยเขามีปัญหาเรื่องของการหมอนรองกระดูกคอเสื่อมเนาะแล้วเขาก็ไปซื้อเขาเห็นคลิปหมอซันก็เลยไปซื้อยาจากร้านขายยามากิน วันนี้ผมไม่ได้ดูยาเขายาเขากินครบครับทุกคน ครบทุกตัวเลยครับไม่ว่าจะเป็นยาพารา ยาคลายกล้ามเนื้อยาแก้ปวดกลุ่มที่ไม่ใช่สเตียรอยด์แล้วก็ยาแก้ปวดเส้นประสาทเขากินยาครบครับอ่าพอกินยาครบสิ่งที่เกิดขึ้นคืออาการเขาดีขึ้นนะแต่อาการเขายังไม่หายไปนะมาดูเลขประจำตัวครับนะอันที่สองคือให้ถูกครับเมื่อกี้ให้ครบเนาะอันที่สองคือให้ถูกให้ถูกคือ โรคประจำตัวอะไรบ้างครับเบาหวานความดันไขมันเขามีแค่ไขมันเลือดสูงเอ้ยเป็นเป็นแค่ไขมันเลือดสูง ก็กินยาได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรถูกไหมมันก็กินยาได้คือให้ถูกนะให้ถึงอันนี้แหละประเด็น เหตุผลที่เขามาหาผมเพราะว่าเขาไม่ดีขึ้นนะเหตุผลนึงโอเคอยากจะฝังเข็มอันนี้เข้าใจแต่เหตุผลหลักคือเขาอยากให้ผมช่วยปรับยาให้หน่อย ประเด็นผมก็เลยเปิดเปิดยาดู ก็ถามอาการของเขาเขาบอกว่าตอนเช้ากินดีกลางเที่ยงกินดีตอนเย็นกินดีแต่อาการปวดชอบไปปวดตอนตีสามและต้องกินยาพาราเติมเข้าไปอ่าอันนี้เกิดอะไรขึ้นครับแสดงว่ายามันไม่ถึงนั่นเองครับถูกไหมเพราะฉะนั้นผมก็เลยแค่ปรับยาตัวนี้เข้าไปแนะนำยาเข้าไปแล้วรับรองครับเดี๋ยวอาการปวดเขาก็ดีขึ้น นึกภาพว่าเพราะว่าเหมือนยามันตกรอบครับทุกคนกลางคืนมันไม่ได้กินเขาไม่ได้กินรอบก่อนนอนเขากินแค่เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนไม่ได้กินถูกไหมและปรากฏว่าอาการเขาเป็นเยอะถูกไหมครับอาการเขาเป็นเยอะอาการเขาไม่ได้เป็นน้อยๆเนาะคือเขาเป็นถึงเจ้าของธุรกิจใหญ่แล้วก็คือทำงานเยอะทำงานหนักนะครับแล้วก็คือแล้วก็แบบมีออกกำลังกายด้วยอะไรเงี้ยทีเนี้ยปัญหาเขาคือปวดคอตรงเนี้ยแล้วก็มีปวดมาล้าวๆแถวๆแขนอย่างเงี้ย นึกภาพปะกินยาดีขึ้นแต่มันไม่ได้หายจบเพราะว่าเขายังกินยาไม่ถึง เพราะฉะนั้นวันนี้ผมแนะนำวิธีการที่คุณจะหายปวดอย่างไรเลยอย่างพี่พี่พี่ทัศน์เนี่ยนะคือให้ครบกินการกินยานั่นคือการกินยาให้ครบ ให้ถูกให้ถึง โอเคไหม เฮ้ยเหมือนคลิปนี้จะพูดเลยไปแล้วต้องขออภัยด้วยนะฮะก็คือหลักการสรุปว่าคือเรื่องถ้าคุณต้องการหายปวดกระดูกคอเสื่อมเนี่ยรวดเร็วเหมือนพี่ทัศน์คือให้คุณกินยาให้ครบให้ถูกให้ถึงมีแค่นั้นแหละครับ โอเคไหมทุกคนโอเคไหมครับทุกคนให้ครบคือคุณมาเช็คว่ายาครบหรือเปล่า ถ้าคุณกินครบแล้วทำไมคุณยังไม่หายให้กลับมาดูซิว่าคุณกินยาถึงหรือยังไม่ถึง ถ้ายังไม่ถึงไปเพิ่มยาแก้ปวดเส้นประสาทให้มันถึง โอเคป่ะแล้วการปวดคุณจะลดลงขอเน้นนะครับว่าต้องเพิ่มยาแก้ปวดเส้นประสาทไม่ใช่เพิ่มยาแก้ปวดหลายคนไปเพิ่มยาแก้ปวดสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ผลลัพธ์ลงกระเพาะลงไต ไม่ดีไม่ดี โอเคไหมครับทุกคนโอเคไหมทุกคนนะครับงั้นคลิปนี้ฝากกันไว้ที่นี้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามและเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ มากกว่ารักษาคือการดูแลด้วยใจสำหรับใครที่อยู่ในช่องของ Facebook นะคุณสามารถกดติดตามได้ที่ drsun หรือหมอซันสำหรับใครที่ช่องของ YouTube คุณสามารถกด Subscribe ที่หมอซันหมอฝังเข็มและคุณจะไม่พลาดคลิปดีเวลาหมอซันมาแบ่งปันในคุณจะได้เห็นเป็นคนแรกๆดีไหมดีนะแล้วก็ฝากกดแชร์หน่อยแล้วใครคิดว่าคลิปนี้ดีแต่หมอซันพูดเร็วไปหน่อยก็พิมพ์ว่าดีมากๆมาให้หน่อยแล้วกันแล้วหมอขอประทานอภัยด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่ที่ต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย